สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ จากช่อง DIY by ช่างนพนะครับ ก็ช่องที่มีสาระดีๆน่ารู้นะครับ ใน อี พี นี้ผมมีไอเดียเจ๋งๆ มามอบให้กับเพื่อนๆด้วยนะฮะพัดลมบ้านใครพัง ขาหักขาเป๋อย่าทิ้งนะครับ มันซ่อมได้ แต่จะซ่อมยังไงไปชมกันครับ เนื่องด้วยพัดลมตัวนี้เป็นพัดลมสามขานะครับก็ขาที่มีอยู่มันก็หักไป คอตัวนี้ก็หักอีกต่างหากครับ ก็จะทิ้งก็เสียดายมันเนาะเพื่อนๆ และหยิบยกไอเดียเจ๋งๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆเผื่อเป็นแนวทางในการซ่อมพัดลมของเพื่อนๆกันบ้างนะ ก็ถ้าบ้านใครพอจะมีเครื่องมือและอุปกรณ์แต่นึกไอเดียไม่ออกนะครับ ก็เปิดช่อง DIY by ช่างนพกันได้เลยนะจ๊ะ อี พี นี้ผมจะมาสอนวิธีการซ่อมพัดลมยังไงให้มันน่าใช้นะครับ ก็ไม่ยากครับเดี๋ยวมันจะมีอะไรบ้าง เพื่อนๆไปรับชมกันได้เลยแล้วกันนะครับ ในสิ่งแรกที่เราต้องใช้ในการซ่อมพัดลมนะครับ ก็ดัดแปลงนะครับ ด้วยแผ่นเหล็กแผ่นนี้เลยฮะให้เพื่อนๆหาแผ่นเหล็กมานะครับ ก็มีแป๊บอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเสียบเข้ากับ อุ้ย เสียบเข้ากับคอพัดลมเดิมนะครับ เนี่ยแหละครับ คอพัดลมเดิม พัดลมเดิมมันอยู่ยังไงครับเพื่อนๆมันอยู่อย่างนี้นะ มันหักออกมาอย่างนี้นะเดี๋ยวผมอ่ะจะเอาแป๊บตัวเนี้ย มาเชื่อมกับโครงเหล็กนะครับ เพื่อยึดเข้ากับคอของเจ้าพัดลมตัวนี้ ส่วนนี้ก็คือแป๊บที่เราจะเอามาทำเป็นขาของมันนะครับ ก็ขึ้นรูปพับรูปยังไง มันมีวิธีทำอยู่แล้วครับ เพื่อนๆ เห็นแบบนี้แล้วคงไม่ยากใช่ไหมครับ ถ้ายากก็ทิ้งมันเถอะครับท่านผู้ชม อันดับแรกให้เพื่อนๆตัดแป๊บมาก่อนเลยแล้วกันนะครับ ความยาวก็เท่ากับคอพัดลมเดิมนะเพื่อนๆ สามารถเสียบได้แบบนี้เลยแล้วกันเนาะ ก็ชิวๆครับงานนี้ ในส่วนของแผ่นเหล็กที่เราได้เตรียมกันไว้นะครับ เป็นแผ่นเหล็กที่เราไม่ได้ใช้กันแล้วนะ เศษๆแผ่นก็ได้ครับ ไม่ต้องหนามาก เอาบางๆก็พอ พอที่สำหรับเชื่อมได้นะครับ ก็วาดรูปแล้วก็พับตามรูปแบบนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆนะผมจะพับให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับขาที่เราจะเอามาเสียบนี่คือขาเดิมนะครับ พัดลมตัวนี้จะมีทั้งหมดสามขาด้วยกัน ก็คอเดิมของเขานะครับ หักเรียบร้อย ไม่รู้ไปโดนอะไรมานะครับ พับกันเลยทีเดียว เดี๋ยวผมจะเอาขานะครับ มาเสียบเข้ากับคอตรงนี้นะครับ ซึ่งแผ่นเหล็กที่เราวาดไว้นั่นคือการขึ้นรูปนะครับ ตัดตามแบบที่เราวาดไว้เลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมจะตัดให้เพื่อนๆชมเป็นตัวอย่างนะครับ หลังจากวาดแบบกันเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็ตัดตามแบบที่เราได้วาดไว้เลยละกันนะครับ ตัดแบบนี้นะครับให้ครบสามขานะเพื่อนๆอาจจะยากสักนิดนึงนะครับเพราะว่างานนี้ต้องใช้ความชำนาญสักหน่อยนึงนะครับท่านผู้ชม ตัดพับเสร็จสับก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ประกอบเข้ากับที่คอแป๊บนะครับ แบบนี้แหละ ที่เราได้เตรียมไว้ตั้งแต่ทีแรกนะครับ แล้วก็นำมาสวมเข้าแบบนี้พอจะนึกภาพออกกันหรือยังครับท่านผู้ชมสามขานะครับสามขาตอนนี้เราได้ทั้งหมดหนึ่งขาแล้วนะครับเราต้องทำเพิ่มอีกสองตัวให้ครบสามขาอ่ะเดี๋ยวผมตัดก่อนให้ครบสามขานะครับไปกันเลยชวบไว้มันโกหกเห็นไหมครับ แป๊บเดียวผมก็ได้มาทั้งหมดสามขาแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะเอามาประกอบเข้าด้วยกันด้วยการเชื่อมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจัดขึ้นรูปดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เอาชิ้นงานเนี่ย ไปเชื่อมก่อนละกันเพื่อนๆว่าแล้วก็ไปกันเลยครับ ชวบเรียบร้อยนะครับก็หลังจากเชื่อมมาก็หน้าตาประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆ ทีนี้เพื่อนๆก็ไม่งงแล้วนะครับพอจะนึกภาพออกแล้วละกันเนาะว่าหน้าตามันเป็นแบบไหนเอ่ยผมเอามาเรียงอย่างนี้ครับนี่ครับ จริงๆแล้วของเดิมหน้าตามันก็เป็นแบบนี้แหละครับแต่มันเป็นพลาสติก มันก็เลยหักง่ายไปหน่อย ผมก็เลยจัดการรีโนเวทขึ้นมาสมัยเลยนะครับเรียกว่าก๊อปเข้ามาอีกทีแล้วกัน หน้าตาก็เป็นแบบนี้แหละครับสวยเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชม ก็เมื่อเราได้ฐานขาเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเพื่อนๆเราจะมาเริ่มทำคอตัวนี้กันต่อ นะครับหาวิธีทำคอตัวนี้ให้มันอยู่กับคอของพัดลม ทำยังไงล่ะครับทีนี้ ก็ ให้มันอยู่ด้วยกันลักษณะนี้นะเพื่อนๆนะ แล้วเราจะให้มันอยู่กันยังไงก็คงจะหนีไม่พ้นจากเจ้าแผ่นเหล็กนี่ละกันเนาะเดี๋ยวผมเจ้าแผ่นเหล็กเนี่ยมาตัดขึ้นรูปนะครับแล้วก็พับครอบไปตรงนี้เลยฟืบนะฮะ ยังนึกภาพไม่ออกใช่ไหมเพื่อนๆ ไปแล้วครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับอืมไม่ยากครับไม่ยาก จัดการวัดขนาดคอพัดลมแล้วนะครับนี่ผมก็วัดไว้เรียบร้อยแล้วตีเส้นขีดสายเรียบร้อยตัดครับเพื่อนๆตัดอย่างเดียวครับไม่ต้องฟังเสียงผมหลังจากที่เราตัดแล้วนะครับก็จะมาเชื่อมประกอบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อที่จะทำเป็นคอของพัดลม ในรูปแบบของช่างนพเองนะครับ เห็นไหมล่ะครับว่ามันยากที่ไหน เดี๋ยวผมจะเอาชิ้นงานที่ตัดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับมาเชื่อมประกอบเข้าด้วยกันก็เสร็จแล้วก็หน้าตาแบบนี้เลย ชวบ ว้าวสวยงามครับนี่มันไมโครโฟนชัดๆ <laughs> เห็นไหมครับเพื่อนๆตรงนี้จะเป็นร่องนะครับร่องของสายไฟก็จัดการเซาะออกให้หมดให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากตัดแล้วมันก็จะหลบช่องสายไฟเราพอดิบพอดีเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เสร็จสับเรียบร้อยนะครับก็คงจะพร้อมที่เราจะเอาไปประกอบกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะประกอบและทำสีเดี๋ยวผมลองเอาไปเทียบดูก่อนละกันนะครับว่ามันได้หรือเปล่า นี่นะครับร่องที่เราได้ตัดไว้เมื่อสักครู่นี้ เสียบปุ๊บโพ ว้าวสุดยอดครับโอ้โหงานนี้ ดี ไอ วาย จริงๆนะครับอืมออกมาก็พอดิบพอดีเลยนะครับเพื่อนๆสวยงามครับหลังจากนั้นนะครับไอตัวสามขาเนี่ยผมก็ได้ทำการพ่นสีนะครับพร้อมกับใส่ขาลูกบิดเข้าไปเพิ่มอีกหนึ่งชุดรับรองเลยว่างานนี้ใช้ทนใช้ยาวกันเลยครับคุณผู้ชม ก็หลังจากชื่นชมผลงานกันนะครับเอ่อก็เป็นผลงาน ดี ไอ วาย นะครับบ้านๆเลยละกันเนาะรอยเชื่อมทุกจุดนะครับรอยอาร์คทุกเม็ดของเราเนี่ยก็ทนแน่นอนครับงานนี้แข็งแรงไม่แพ้มาตรฐานโรงงาน ไอ เอส โอ แน่นอนครับ ก็ว่าแล้วเดี๋ยวเราลงมาประกอบกันดีกว่านะครับว่าจะใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ Let's go ก็งานนี้นะครับประกอบไปก็แอบลุ้นอยู่ในใจนะครับว่าจะโอเคหรือเปล่า กลัวทำเสร็จแล้วมันใช้ไม่ได้เนี่ยหน้าแตกยับเลยครับท่านผู้ชม <laughs> และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับ ที่ผมได้หยิบยกมาฝากเพื่อนๆใน อี พี นี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า อี พี นี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผมจากสิ่งของที่ดูไร้ค่านะครับ ตอนนี้ก็สามารถกลับมาใช้ได้ใหม่เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ หมุนทุกเกียร์ครับ หมุนแน่นอน ก็ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งรัวๆเลยแล้วกันนะครับ ใน อี พี หน้าผมจะเอาอะไรมานำเสนอเพื่อนๆอีกก็ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ จากช่อง DIY By ช่างนพนะครับ